เมนูผัดถั่วงอกนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นกุ้งค่ะยำกุ้งหมูยอพะแนงหมู นะคะ ต่อไปจะเป็นเมนู อะไรนะคะ ไข่ลูกสะใภ้ค่ะ หรือไข่ลูกเขย ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลูกชิ้น ผัดนี่ค่ะ ต้มจืด แกงป่าค่ะ แกงป่า ผัดพริกนะคะปลาหมอย่าง ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋น ขนมจีนป่านะคะ และผัดเผ็ดนะคะ หมู ผัดเผ็ดปลาหมึก ตำถั่ว ค่ะแล้วก็มีไข่นะคะหลายๆอย่างรวมกันขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เดี๋ยวดูเมนูต่อไปอีกค่ะ